เปิดวาร์ปซุปตาร์คนไทยขึ้นแท่นสวยหล่อที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าศิลปินนักแสดงเชื้อชาติไทยก็สวยหล่อไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ จะเห็นได้จากการจัดอันดับ Most Handsome and Beautiful in the World สองพันยี่สิบสอง หรือชายหญิงที่ขึ้นแท่นสวยหล่อที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสอง จากการรายงานของ Special Award ที่ได้เปิดให้ชาวเน็ตได้โหวตกัน ซึ่งผลปรากฏว่ามีศิลปินและนักแสดงชาวไทยติดอันดับ Top ห้าสิบ ถึง แปด คนเลยทีเดียว ซึ่งจะมีใครบ้างก็ต้องไปดูกันนะคะ เริ่มกันที่คนแรกของหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี ขยับทำตัวอะไรนิดๆหน่อยๆสาวๆก็กรี๊ดกราดให้กำลังใจกันหนักมาก เพราะหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์มักจะมีกิจกรรมที่ทำแล้วก็ยิ่งเสริมความหล่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงที่มีเสน่ห์แพรวๆ ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่มีฝีมือไม่เป็นสองรองใคร หรือจะเป็นเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว ที่บอกว่าหยิบจับอะไรก็ปังมากทั้งในไทยและต่างประเทศ ได้รับคะแนนโหวตล้นหลามคว้าอันดับเจ็ดมาครองไปเลย มาต่อกันที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ไอดอลสาวไทยจากวงแบล็คพิงค์ขึ้นแทนสาวหน้าสวยที่สุดโดยมีผลโหวตอยู่ที่อันดับแปดจ้า ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ปังไม่แพ้กันวินเมธวินค่ะ หนุ่มหน้าหวานขวัญใจเป็นแฟน เป็นปีของเขาจริงๆ คว้าอันดับสิบมาครอง ถัดมาหนุ่มหล่อใสขวัญใจสาวๆอีกคนสำหรับอาโปณัฐวิน พระเอกหนุ่มจากซีรีส์ KinnPorsche The Series ปีนี้แรงมากจ้ะ คว้าหนุ่มหล่ออันดับที่สิบแปดแล้วนะ ส่วนนักแสดงสาวตูต้นตะวันนางเอกจากเรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand สาวสวยหน้าใสก็ติดอันดับมาอันดับที่ ยี่สิบ เลยค่ะ ต่อกันด้วยหนุ่มดิวจิรวัฒน์ที่โด่งดังจากซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand เหมือนกัน ที่คว้าอันดับ ยี่สิบเอ็ด มาครองในความหล่อปังๆ นอกจากนี้ก็ยังมีไมค์ภาคภูมิ นักแสดงสุดฮอตในบทบาทของมาเฟียสุดหล่อคินจากซีรีส์ KinnPorsche The Series คว้าอันดับที่ ยี่สิบห้า มาแล้วล่ะจ้า ปิดท้ายกันที่แพทริกณัฐวัฒน์หนุ่มหล่อหน้าคมลูกครึ่งไทยเยอรมัน สมาชิกของวง อินทูวัน คว้าอันดับ สี่สิบเจ็ด มาครองไปเลย ตอนนี้คนไทยก็ชื่นใจแล้วล่ะค่ะ